สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาใส่ บ้องปลาไหลเนาะครับ บ้องปลาไหลที่ผมได้เฮ็ดไว้เนาะครับ เหยื่อนี่เป็นเหยื่อหอยได้อครับพี่น้อง ไม้ก็เป็นไม้แบบ สะ สะที่น้ำมันหลากมาเนาะครับ เขาปลูกยูคาแต่ว่าน้ำมันหลากมาเนาะครับ มาครับผมสิใส่ให้เบิ่งครับ นี่เนาะครับเราก็ตัดป้ายมันไว้เลยเนาะครับเราก็เสียบ เสียบลงเลยเนาะครับ เสียบลง ลายนี่แหละครับลายนอนแบบนี้ นี่ครับ เสียบลงซ้ำนี้ก็แล้วแหละครับ แล้วก็ปก ปกหางมันไว้เนาะครับ เดี๋ยว คนมาเห็น นี่ครับปกไว้ ผมเอามา หาหลังเลยครับ เดี๋ยวผมใส่หมองนี้หลังหนึงแล้วก็ สิไป ใส่อีกหมองหนึง สี่หลังเนาะครับ เป็นทุ่งนา ไปครับเดี๋ยวผมสิพาไปเมืองเหยื่อน้ำเนาะครับ อันนี้ผม ยางมาใส่ไว้ให้เมืองแต่ว่าเหยื่อจอดอยู่รถน้ำรถซาเล้งเนาะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปใส่หมองนึงครับ ไปครับ มาครับพี่น้องเฮากับมาอีกไม้หนึ่งเนาะครับ เหลือสี่หลังเนาะพี่น้อง ไม้นี่ก็เป็นทุ่งนาหมองเก่าเนาะครับ ไม้สวยอยู่ครับน้ำยังบ่ทันลดเนาะครับพี่น้อง ไม้สวยอยู่ครับ มาครับมาเมืองเหยื่อครับพี่น้อง นี่เนาะครับเหยื่อหอยเชอรี่เนาะครับ หอยเชอรี่ผสมไข่ผสมกะปิเนาะครับ ก็เหลืออยู่สี่หลังเนาะครับ ผมใส่ไปแล้วในสระ ที่ทายมึงมาหนึ่งหลังหนึ่งเนาะครับ มาครับเข้ามาใช้กันครับ นี่ครับพี่น้องเอาหมองนี้เลยเนาะครับก็เสียบลงไปเลยครับ ครับ อาญาโปกไว้เนาะครับ ก็แล้วแล้วครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะครับ เหลืออยู่สามหลังเนาะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันมื้ออื่นเนาะครับ ไปครับผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ ไปครับ
มาครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเนาะครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนี้เนาะครับ ผมก็สิพามายาม บ้องปลาไหลที่ใส่ไว้ห้าหลังเมื่อวานเนาะครับ ก็หลังแรกก็ใส่ไว้หม้องนี้เนาะครับ ใส่ไว้ในสระปลายูคานี่เนาะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ ว่ามันสิเข้า สักหลังบ่ครับ ไปครับ บ่เข้าเลยครับพี่น้องหลังแรก ไปครับ เดี๋ยวไปมึง หลังที่สองในทุ่งนาเนาะครับ ที่เราใส่ไว้ในทุ่งนาเนาะครับ หลังที่สอง ฮอดหลังที่ห้าเลยเนาะครับ อีกสี่หลังนะครับ ไปมึงครับ ไปครับ มาครับเฮาก็มาฮอดไม้ทุ่งนาแล้วเนาะครับ ไม้ทุ่งนาที่เฮาใส่ไว้ สี่หลังเนาะครับ มาครับ มาเมืองกันครับ หลังแรกก็อยู่หม้องนี้เนาะพี่น้อง นี่แหละครับมาเมืองกันครับว่ามันสิเข้าบ่เนาะครับ บ่เข้าครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปเมือง หลังที่สองครับ หลังที่สามเนาะครับ เพราะว่าในสาเฮายามมาแล้วหลังหนึ่งไปเมืองหลังที่สามครับ ไปครับ มาครับพี่น้องหลังที่สามอยู่หม้องนี้เนาะครับ มันสิเข้าบ่พี่น้อง อู้เหยื่อมันบ่ลงตัวนี้ เหยื่อมันบ่ลงครับพี่น้องเหยื่อมันค้างไว้อยู่เทิงๆนะครับหลังที่สามก็บ่เข้าเนาะพี่น้อง ไปครับ ไปเมืองหลังที่สี่ครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สี่อยู่หม้องนี้เนาะครับ มันสิคือบ่ล่ะพี่น้องน้ำคือใสแท้เนาะครับ บ่เข้าครับพี่น้อง ไปครับ ไปเมืองหลังที่ห้าครับ ไปครับ มาครับพี่น้องหลังสุดท้ายหลังที่ห้าเนาะครับนี้เนาะครับ คือบ่ล่ะพี่น้อง มาเมืองกันครับ บ่เข้าพี่น้อง นะครับ สรุปว่า ก็บ่ได้เนาะครับ หาหลังบ่ได้พอโตเนาะครับมื้อนี้ ผมก็สิใส่ไว้หม้องเก่าเนาะครับ เดี๋ยว มื้ออื่นยามเช้าเราก็มาลุ้นกันใหม่เนาะครับ เดี๋ยวผมสิใส่ไว้หม้องเก่านะครับ ธรรมดาแหละครับ หากินมันก็มี มื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่ไว้ หม้องเก่านะครับ แล้วคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ไปครับ สวัสดีครับ